มาแล้วค่ะ ดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ดวงการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันนะคะ การดูจะเป็นแบบ general reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง ฟังไว้เป็นแนวทาง แล้วนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมใช้สติด้วยนะคะ หากต้องการปรึกษาดูดวงส่วนตัวทักหาแพทที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้เลยนะคะ แพทจะใช้ไพ่เศียรครูนะคะ เป็นไพ่โหราศาสตร์ไทยในการเปิดไพ่นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเดือนนี้สำหรับคนเกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรื่องการงานค่ะ การงานก็เหนื่อย เหนื่อยหน่อยเนาะเดือนนี้ อย่างว่าล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลายไตรมาสสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นเดือนกันยายนเนาะ เขาก็คาดหวังนะคะว่าเราจะมีอะไรบ้าง เหนื่อยหน่อย หรือว่าเดือนที่แล้วอาจจะมีปัญหาให้เราหนักใจนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วคือให้เราเนี่ยปรึกษาหัวหน้านะคะ หัวหน้าเนี่ยจะช่วยเรานะคะ จะมีปัญหาติดขัดอะไรเนี่ยก็ขอให้หัวหน้าช่วยเรานะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างปัญหาค้างคาเราก็ต้องกล้าตัดสินใจต้องเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วคนที่กำลังหางานล่ะ เดือนนี้จะได้งานไหม เดือนนี้ได้นะ ได้งาน มีโอกาสได้งานนะคะ โอกาสดีเลย เป็นงานที่ งานจากผู้ใหญ่ งานจากคนแก่ หรือว่างานเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นโชควาสนาของเรานะคะ เนี่ยที่เราจะได้งานเดือนนี้นะ ขอให้ตั้งใจทำงานนะจ๊ะ ต่อไปเป็นเรื่องการเงินค่ะ การเงินดีนะ การเงินดี ดีมากเลยล่ะ คนเกิดวันพฤหัสนี่คือดูสิ ได้ทั้งไพ่พระพิฆเนศ คือสิ่งที่หวังตั้งใจก็จะได้ สิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามีการวางแผนไปแล้ว คือคิดว่าน่าจะเป็นเงินที่ได้จากการวางแผนเอาไว้ หรือเงินปันผลจากการเล่นหุ้นหรือเปล่า คือคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย อาจจะมีการลงทุนทางการเงินดี มีการวางแผนการเงินดีนะคะ ดีเลยค่ะ ดีใจด้วยนะ <laughs> ต่อไปเป็นเรื่อง ความรักเนาะ ความรัก ความรัก ความรักมีปากมีเสียงกัน เนาะ มีปากมีเสียง พูดคุยกันบางทีก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเข้าหูเนาะ พูดไม่ค่อยเข้าหูแล้วก็พูดจาไม่ค่อยดีอ่ะ ขอให้ ขอให้สงบปากสงบคำถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูดดีไหมหรือถ้าทะเลาะกันอ่ะก็ขอให้คิดใช้สติดึงสติกลับมาค่ะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย มันมีประโยชน์ไหม สิ่งที่เราพูดไปเนี่ย จะทำร้ายจิตใจเขาไหม ถ้าคิดว่ามันเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ สติค่ะสตินะคะคุณน้องคุณพี่ทุกๆคนต้องใช้สตินะคะคิดก่อนพูดทุกครั้งถ้าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยรู้เลยว่าเขาจะต้องเสียใจเขาจะต้องผิดหวัง มันจะต้องมีปัญหาตามมาแน่ๆไม่ต้องพูดค่ะเงียบปากสงบปากสงบคำไว้ดีกว่านะคะ โอเค แล้วถ้าคนที่ไม่มีความรักล่ะเดือนนี้จะมีความรักไหม โอ้ยถ้ามีความรักขึ้นมาก็คือมันเป็นเวรเป็นกรรมเป็นกรรมเก่าเลยล่ะที่จะต้องเราจะต้องเจอคนแบบเนี้ยถ้าความรักเข้ามาก็คืออย่าเพิ่งใจร้อนค่ะดูกันไปก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนเลย ห้าม one night stand เด็ดขาดไม่งั้นมันจะมีอาจจะมีผล ตามมาทีหลังซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะขอให้ดูใจขอให้ผ่านพ้น1เดือนนี้ไปก่อน นะคะก็คือคบกันไปก่อนดูใจกัน1เดือนอ่ะ นะ1เดือนเนี้ยเป็นการวัดชะตาว่ามัน จะดีหรือมันจะร้ายเพราะว่าคนสมัยเนี้ยคือมันเร็วไงเพราะว่ามันเป็น ยุคใหม่ 5G 6G 7G แล้วมันเป็นยุค โซเชียลเน็ตเวิร์กไง ขอ1เดือนก็ยังดีอ่ะให้เราดูกันแบบว่าใช้สติดูกันไปก่อนว่าเขาดีหรือเปล่านะอย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะรับรักเข้ามานะคะ โชคลาภล่ะ โชคลาภมันก็จะลุ้นๆอยู่อ่ะ ชอบลุ้นโชคเรื่องเกี่ยวกับการพนันเนี่ยไม่โอนะคะ เรื่องโชคลาภหรือเกี่ยวกับการพนันเนี่ยไม่โอเคเลยไม่อยากไม่สนับสนุนเลยนะคะไม่น่าจะมีโชคลาภเนาะ โชคลาภได้จากสิ่งที่เรา ทำงานมากกว่าค่ะไม่ได้มีโชคลาภลาภลอยจากเรื่องหวยเรื่องการพนันหรือเรื่องเสี่ยงโชคใดๆโชคลาภจะได้จากการทำงานมากกว่านะคะ ขยันทำงานนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องสุขภาพดีไหมคะสุขภาพเนาะ สุขภาพ อาจจะมีปวดหัว คิดมากคิดเยอะ ปวดตา เล่นโซเชียลมากเล่นมือถือมาก เนี่ยเดี๋ยวพอฟังแม่หมอเสร็จแล้วดูดวงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ปิดไฟนอนเลย <laughs> อยากให้พักผ่อนสายตาค่ะอยากให้พักผ่อนสายตาเนาะแล้วก็ ภูมิแพ้ อาการภูมิแพ้ ไอ จาม เจ็บคอ เกิดขึ้นได้นะคะ ก็คือให้ดูแลสุขภาพแล้วก็อย่าลืมทานยานะคะ รักษาสุขภาพค่ะ โดยรวมแล้วเดือนนี้คนเกิดวันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง ไพ่ดีค่ะ ไพ่ดาวเกตขึ้น ดาวราหูขึ้น ดาวศุกร์ขึ้น สิ่งที่คนวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่ทำอะไรมีหลักการ ทำอะไรเนี่ยคือวางตัวดูดีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ การที่เราจะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น หรือคนอื่นจะมาปรึกษาให้เราเนี่ย ทำได้เลย เพราะว่าชอบบอกชอบสอน ดาวครูเนาะ คนเกิดพฤหัสจะมีอิทธิพลของดาวครูชอบบอกชอบสอนอยู่แล้วนะคะ ก็คือเดือนนี้จะมีคนมาปรึกษา มีโอกาสให้คำปรึกษาคนนะคะ ทำแล้วได้บุญค่ะ ทำแล้วจะเพิ่มพูน คือเวลาเราได้ปรึกษาเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปบอกไปสอนคนอื่นเนี่ย ให้คำปรึกษาคนอื่นเนี่ย เราได้บุญแล้วเราก็จะได้ความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นด้วย นะคะ แล้วก็แต่ถ้าเราไม่เข้าใจสิ่งไหนเราก็ขอให้เราขอคำปรึกษาได้ หรือบางทีเราไม่ได้ปรึกษาใคร เราปรึกษาเทพ ปรึกษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่อะค่ะ แล้วมันจะมีสติปัญญา ก็คือง่ายๆก็คือการนั่งสมาธิค่ะ สติปัญญาจะเกิดนะคะ เนาะ โดยรวมแล้วก็คือคนเกิดวันพฤหัสก็คือใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดประโยชน์ได้นะคะ หากชอบถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ